แต่กรณีของภูมิใจไทยที่จับกับเพื่อไทยเนี่ย ก็มีทำให้ส่วนให้คุณอนุทินเนี่ยมีความหวังขึ้นนะถ้าสมมุติว่า
ครับ
แคนดิเดตของเพื่อไทย ไม่อยากร่วมเพราะมีลุงหรือว่าติดปัญหานู้นนะอาจารย์ชัยเกษมก็ปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาต้องคิดถึง หนูลุงหนูดิ
วันนี้
ครับ
คุณ ชลน่านศรีแก้วพูด
ว่า
ทุกพรรค มาจากประชาชนที่เลือกมา แล้วตอนนี้เพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง
ครับ
มาจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคอันดับสามคือภูมิใจไทยที่มาจากการเลือกของประชาชน
นี่
เห็นไหมล่ะ
คือฝันของหนึ่งลุงก็ยังมีความฝันลุงหนูนะ ส่วนอีกลุงหนึ่งมีเสียงสส40 เสียงและมีเสียงสวอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งค่อนข้างมากเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ลุงป้อม ที่สวสนับสนุนเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ความฝันของสองลุงนี้ ใครมีโอกาสมากกว่ากันในสมการการเมืองขนาดนี้
ในสมการทางการเมืองตอนนี้ฝันได้ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ฝันครับทุกคนมีสิทธิ์
ทุกคนมีสิทธิ์ฝันครับรอลุ้นกันอย่างเดียวถ้าปัจจัยว่าด้วยเรื่องสองลุงนี้คือ
นี่ครับ
ลุงหนู กับลุงป้อมถ้าฝันจะเป็นนายกต้องรอครับรอให้ลุงนิด
ลุงนิดก่อน
รอให้หนูอุ้งอิง
ต้องรอทางนู้นนะ
และรอให้ลุงชัยเกษม พ้นไปก่อนครับ
ครับ
แล้วถึงรอแสดงว่าฝ่ามา3 ด่านนะพี่วี
ใช่ แต่ก็เป็นไปได้หมดนะ นี่มาในชุดนี่ใครทำเนี่ยมาในชุดบาร์เซโลนาอยู่นะ
โอ้ โอ้ เห็นกลมๆงั้นนึกว่าสตาร์ค <laughs> นึกว่าอเวนเจอร์
ไม่ใช่ตาตัก เพราะนี้ นี่คือฝันของตาอยู่แต่ตอนนี้คือเมื่อก่อนเนี้ยสองตาอยู่นี้ก็อยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้คนนี้หนีไปแล้ว วิ่งหนีออกไปแล้ว
ขั้วแตก
ขั้วแตกขั้วแตก
ขั้วแตกและทำให้ขั้ว188เดิมในพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยม
ครับ
ที่เคยแข็งกัน จับมือกันมั่น พลังด้อยลงทันทีครับ
ครับ
พลังด้อยลงและผลที่ตามมาตอนนี้ถามว่าพอด้อยลงแล้วเป็นยังไงรอดูปฏิบัติการหลังจากนี้ไปจากป่าครับ
มาดูฝันแรกของลุงคนแรกก่อนจุดแข็งของลุงป้อมมีอะไร
โอ้คุมเสียงโหวตใน นายกได้เลยครับ
ครับ
คุมเสียงได้ขนาดไหนคุมเสียงได้ขนาดว่าสามารถที่จะทำให้คนที่เคยโหวตไม่โหวตได้
ครับคือ
ที่เคยคิดจะโหวตอ่ะ
ดูจากบารมีที่เขาเลื่อนโหวตจากวันที่4 สิงหาที่ผ่านมาก็บอกเลยว่าลุงป้อมเนี่ยศูนย์กลางของอำนาจเนี่ย
ครับ
ยังพอสมควรนะเพราะต้องดูปฏิบัติการหลังจากนี้หลังจากที่เพื่อไทยจับมือกับภูมิใจแล้วเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแต่ตอนนี้เสียงสวเนี่ยโหวตนายกเนี่ยโอ้อยู่ลุงป้อมก็พอสมควร
ต่อมาพลังบางอย่างนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าพลังบางอย่างสามารถที่จะดำเนินการบางอย่างที่เราไม่คาดคิดได้ครับ
โอ้โห วันโอ้มีข่าวนี่ปปช.สั่งสอบคุณศักดิ์สยาม
นี่ปปชชุดนี้กำลังจะหมดวาระหลายคนนะ
เขากระโดง เหรอ
แต่ยังมีฤทธิ์มีเดชอยู่นะ
มีฤทธิ์มีเดชอยู่นะ แล้วไม่รู้ภูมิใจไทยหนีไปไม่รู้เป็นยังไงต่อ
ผมว่าหลังจากภูมิใจไทยไปจับมือกับเพื่อไทย
ครับ เป็นยังไงครับ
พลังประชารัฐประชุมกันอีกครับ
พลังประชารัฐเหรอ
ประชุมกันอีกว่าต้องกำหนดท่าทีกันให้ชัดเจนว่าเราจะเดินกันอย่างไร
ตอนนี้นะ ผมว่าตอนนี้นะต้องไปดูที่ป่าลอยต่อณเวลานี้ว่าเป็นยังไงหลังจากที่เพื่อไทยภูมิใจไทยจับมือเนี่ยผมว่าไอ้คณิตศาสตร์ทางการเมืองเปลี่ยนแล้วเกมทางการเมืองต้องเปลี่ยนเล่นอีกต้องเล่นอีกบทหนึ่งนะ
ผมได้ยินว่ามีการประชุมกันตั้งแต่มีทราบข่าวว่าวันนี้เขาจะแถลงร่วมกัน ช่วง 4 โมง 5 โมง
ประชุมทันที ซึ่ง นอกจากนั้นจุดแข็งของลุงคือ พลังประชารัฐเนี่ย เกิดจากการรวมตัวของ 7-8 ก๊กมาจากนู่นมาจากนี้มาจากนั้นแล้วรวมมาเป็นพรรคพลังประชารัฐผลักดันให้ลุงตู่ได้เป็นนายกเมื่อการเลือกตั้ง 62 มีหลายก๊กมีหลายก๊วนแต่ทุกก๊กทุกก๊วนเนี่ยกลัวบารมีลุงป้อมไม่ค่อยแตก
ครับ
คือไม่ค่อยกล้าแยกตัวนะถึงแม้ว่าผู้กองจะเป็นก๊วนที่แข็งแกร่งที่สุดใหญ่ที่สุดเนี่ย ถ้าจะคิดจะแยกเนี่ยต้องปรึกษาลุงป้อมก่อนนะ
โอ้ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
ลุงป้อมเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีครับใครอยู่ใกล้ ก็จะรักครับเพราะเป็นคนเอาใจใส่และเอาใจใส่ไม่พอครับสิ่งไหนที่รับปากไว้สิ่งไหนที่ดูแลได้ดูแลอย่างดีไม่มีที่ติเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวในพลังประชารัฐที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยมาแล้วว่าเป้าหมายสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งนายกทั้งเข้าร่วมรัฐบาลก็เป็น
ครับ
เป้าหมายแต่เป้าหมายนายกที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยตอนนี้เริ่มคิด คนข้างๆก็คิด
คนข้างๆอ่ะคิดหลายคนไม่ใช่คนเดียว
<laughs> ครับ
คิดหลายคนว่านายอ่ะมีโอกาส
มีโอกาสไหม
นายอ่ะมีโอกาสแต่พอขั้วแตกแบบเนี้ยตอนนี้สิ่งที่คิดอ่ะอาจจะไม่มีโอกาสแล้วก็ได้
เหรอก็ตอนนี้ก็หาทางที่จะเอาพลังประชารัฐทั้งพรรคเนี่ยเข้าร่วมแทนที่จะแยกมาบางกลุ่มบางก้อนใช่ไหม
ครับ นี่ผมยังได้ยินคำยืนยันจากคนใกล้ชิดลุงป้อมนะ
ว่า
ถ้าไปต้องไปอย่างมีศักดิ์ศรีนี่หนึ่งนะ
ครับ
ยืนยันเหมือนเดิมนะสอง ไปแล้ว ลุงป้อมไม่รับตำแหน่งใดๆในคณะรัฐมนตรีก็ได้ไม่ใช่ตัวปัญหา
ใช่ไหม
ลุงป้อมไม่ได้บอกว่าปัญหาของพรรคพลังประชารัฐจะอยู่ที่ตัวลุงป้อมเลย
ได้ยินว่าอย่ากดดันถ้าจะถอยถอยเอง อย่ากดดันอย่ากดดัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้รอดูสัญญาณลมที่ป่าลอยต่อเนี่ยมันจะหมุนยังไงครับ
ครับ
ตอนนี้ลุงจะหมุนยังไงครับเพราะฝันของลุงมีเรื่องเดียวครับทำให้ทุกคนที่อยู่ในพลังประชารัฐเป็นหนึ่ง ในแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเนี่ยสวท่านสวเนี่ยฮะ ก็บอกว่าตอนนี้หากเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็จะเป็นหน้าที่ของพรรค อันดับ3และอันดับ4เป็นฝันของสองลุง ลุงหนูกับลุงป้อม ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของคุณอนุทินและก็พลเอกประวิตรไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะเสนอใครมาเป็นนายกก็จะต้องผ่านการตรวจสอบจากสวในมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด <laughs> คือตอนนี้ใครมาก่อนโดนสวตั้งข้อสังเกตหมดแต่ถ้าสองคนนี้มาผมว่าน้อยสุด
ในหน้าที่สวมีหน้าที่ในการพิจารณาคัดเลือกบุคคล ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับแต่สวจะไปก้าวล่วงว่าใครจะจับมือใคร
ครับ
พรรคนั้นเข้ามาร่วมรัฐบาลไม่ได้ครับไม่ใช่หน้าที่ครับ
ไม่ใช่หน้าที่นะ
ไม่ใช่หน้าที่ครับ
ตรวจสอบเฉพาะคนที่เสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีนะท่านสวทั้งหลายพูดถึงความฝันของลุงป้อมเนี่ยวันที่11สิงหาเนี่ย
ถูก
จะครบ วันเกิดนะ
79 ปี
ใช่
โอ้
78 78ย่าง 19 79เหรอวันที่11สิงหานะ
ย่างเข้า 11 สิงหา
แต่ว่าวันก่อนที่สนามกอล์ฟทบใช่ไหมนี่เพื่อนๆเขาเรียก
โอ้นี่ก็เขาปกติ
ฝนแรกเหรออะไรนะกลุ่มฝนแรกเหรอ
กลุ่มเขาบอกว่าลุงป้อมถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยไม่ตีกอล์ฟแล้วนะ แต่ว่าที่ทบเนี่ยนะ เขายังเข้มแข็งนะไปเมื่อไหร่เนี่ยคนแน่นเอียดเลยนะ
ทุกวันเสาร์สุขสันต์วันเพื่อนฝนแรก นี่วอตไอ
<laughs> ฝนแรกก็เลยเหรอ
รุ่น 6ใช่ไหมโอ้นี่เพื่อนดูเนี่ยจะลองล่วงหน้าไปก่อนแล้ว นะแต่ครบคือ11สิงหานะฮะและนอกนั้นยังมีโอ้ยังมี นั่นอีกนะ
ยังมีพลังยังมีพลัง
ใช่ไหม
ความจำเนี่ยแม่นมากถึงแม้ว่าดูสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะลุงป้อมคุยกับผมกับพี่วีเนี่ยถามว่าสุขภาพเป็นไงบอกว่าดี สมองดียกเว้นขาอย่างเดียวมันไม่ตามใจเรา
<laughs> ปีนี้อายุ 78 ปีเต็มย่าง 79 ปีแล้ว นอนอาจจะไม่ตื่นก็ได้ในวันพรุ่งนี้ใครจะไปรู้อันนี้เป็นวรรคทองที่มีการพูดถึงกันเยอะ
ครับ อะไรนะ
ลุงป้อมพูดเนี่ยในงานเนี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม
บอกให้ทุกคนรักษาสุขภาพ
ครับ
และรักกันนะครับ
ครับ
ลุงป้อมต้องบอกว่าตอนนี้จะมาลุ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในวัย 78 ย่างเข้า 79 เหรอ
ก็มีโอกาส ก็ลุ้นได้ก็ฝันได้
มีโอกาส
นะ ตอนนี้สมาชิกพรรคของสองลุงถ้าจะไปต้องไปทั้งพรรคไม่แตกแถวอันนี้คือเป็นสมการที่ทำให้โอกาสขึ้น
อันนี้คือชัดเจนครับแต่เดิมคิดว่าจะแตกแถวกันครับ
โจทย์ ครับ
มีการคิดสมการในทางการเมืองว่า บางคนคิดไปไกลถึงขนาดประวัติศาสตร์ในอดีตที่ถูกขับออกจากพรรคก็เป็นไปได้
<laughs> เหตุผลหนึ่งที่แบบยังฝันได้ก็คือโจทย์ยากของเพื่อไทยเนี่ย
อืม
เมื่อ76เสียงของสองพรรคลุงเนี่ยรวมกันแล้วนะคือ 40กับ36ใช่ไหม
ครับ
ยังสำคัญนะยิ่งถ้าเกิดเราประชาธิปัตย์ยังป่วนแบบนี้นะ
อืม
ก็ยิ่งทำให้สองพรรคลุงพรรคเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเพราะเมื่อประชาธิปัตย์เข้าร่วมไม่ได้เนี่ย
มีความสำคัญ ครับ
เพื่อไทยก็จำเป็นต้องเอาเสียงจากสองพรรค
ใช่
เป็นตัวแปรสำคัญเพราะฉะนั้นโจทย์ยากเพื่อไทยเมื่อ76เสียงของพรรคสองลุงก็ยังสำคัญอยู่
ถูก
อำนาจสองลุงยังมีอยู่เหลือล้นไม่แน่ว่าเกมอาจจะล็อกไปที่พลเอกประวิตรลุ้นเก้าอี้นายกในวัย78ย่าง79
อ๋อเหรอโอ้ <laughs> ลุงป้อมเคยรักษาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมาแล้วนะและรักษาการเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกระฉับกระเฉงทีเดียวใจบันดาลแรงจำได้ป่ะ
ตอนนั้น39 วันใช่ไหม ครับ
เพราะ
กว่า2ทศวรรษทางการเมืองตั้งแต่ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.นะเมื่อ1 ตุลา 47เนี่ยชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยไม่เคยหายไปจากการเมืองนะ ตั้งแต่47ชื่อพลเอกประวิตรไม่เคยหายจากแวดวงการเมืองนะ
พี่วีรอบนี้ก็ไม่หาย
ครับ
ผมได้ข่าวมาว่ามีผู้หญิงบางคน
เป็นไง
เจรจากันขอพบลุงป้อมกัน
ผู้หญิง
ผมได้ข่าว ผมกำลัง หาข้อมูลอยู่ว่า เขาได้พบกันหรือไม่
ผู้หญิงเหรออยู่แถวไหนฮะบ้านอยู่ซอยอะไรครับ
ไม่บอก
<laughs> งั้นผมบอกเองอะ บ้านอยู่ซอยอะไรนะ
เป็นการ เปิด หน้าเพื่อที่จะลุกครับเพื่อคุยกับลุงป้อมถ้าคุยกันตกลงเมื่อไหร่
ครับ
เกมรัฐบาลก็จบครับแต่ถ้าคุยไม่ได้เกมรัฐบาลก็ยังยาวครับ
ครับ
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
จนถึงปัจจุบัน พลังประชารัฐนิ่งครับ
ครับ
ลุงสั่งให้นิ่ง
ใช่ไหมแล้วกดดันที่เพื่อไทยนะตลอดเนี่ยนะแล้วก็พยายามที่จะจัดให้ ภูมิใจไทยคุณหนูเนี่ยอยู่ในระบบ ในโครงสร้างขั้วเดิมมาตลอดนะ
แต่ตอนนี้ หนูที่ไหนมีรูหนูไปแล้ว
<laughs> รูก็คือโอกาสคุณอนุทินเขียนหนังสือนะไม่ใช่รูรูคือโอกาส
ใช่ รูคือโอกาสครับ
ครับและมีความบังเอิญที่บอกฮะก็คือปปช.สั่งสอบคุณศักดิ์สยามนะฮะในฐานะรัฐมนตรีคมนาคมกรณีการครอบครองที่ดินเขากระโดง
เห็นไหม
อย่างนี้ลุกกลับ
ไม่มีคำสั่งในฐานะรัฐมนตรีไงตอนนั้นน่ะ
ถูกต้อง
เห็นไหม ว่าให้การรถไฟซึ่งเป็น เจ้าของสิทธิในที่ดิน
ครับ
นะครับ acting หรือว่าตรวจสอบบางอย่างในที่ดินที่คุณศักดิ์สยามครอบครองครับ
ครับ
เกมว่าด้วยเรื่องของเขากระโดงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์อะไรบางอย่างพูดง่ายๆเอาของร้อนไปอยู่ในมือของปปช.เอาบ่วง
ครับ
มามัดขา ชิดชอบเลย